ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมเจไงนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาแก้แค้น Nonny th นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดูในเครื่องไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร ผมจะมาแก้แค้น Nonny th ครับ นี่ไง Nonny T ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อแล้ว
ดูครับดูให้ดีนะครับทุกคน ดูนะ
ก็เดี๋ยวทีมันไม่เหมือนเดิม
ดูแค่นี้ ดูชนะแล้ว แค่นี้ชนะ Nonny th แล้ว หรือผมจะเอาสัตว์เทพออกก็ได้นะ เอาเป็นนกชินหลวน ชื่อถูกไหมวะ
ถูกถูก
ถามว่าทำไมผมไม่ใช้เสือนะเลย ไอเสือนี่มันแค่1ดาว ส่วนไอ้นกชินหลวนมัน3ดาว ตัวชุบไม่มีดาว ใส่แรดสถานปัตตภีไป แล้วก็มังกรอะไร มันชื่ออะไรนะ
มังกรเก้าฟ้า
มันชื่อมังกรก้าวฟ้านะครับ ก็ผมอัพไป3ดาวนะครับ ผมจะอัพนกชินหลวนให้ขึ้น5ดาวก่อนนะครับ แล้วค่อยอัพไอ้มังกร
สี่ดาวก่อนก็ได้
ก็ไอ้นกชินหลวนคือมันมีอะไรนะนนท์ จำไม่ได้แล้ว
จำสักอย่าง
เนี่ย
มังกร
มันเป็นเกราะดูตรงนี้
สถานะไร้ศัตรู
มันเป็นสถานะไร้ศัตรูนะครับ โอเคมา ผมเอาสัตว์เทพออกแล้วนะครับ ก็เอามาเหมือนเดิม มาแก้แค้น Nonny th กันต่อนะครับรอบ 2มาระบายครับ
ระบายเลย เลย
มาระบายในไอดีนี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ
모든 것을 파괴한다. 하늘과 같은 은혜로다.
รู้สึกสะใจ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็แค่มาแก้แค้นเฉยๆนะครับ กราบสวัสดีครับ
แค่นี้ แค่นี้
ใช่
มันตบอกสักทีนึง
เอาเดี๋ยวเรายังไงกดไม่